ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่ ได้มีการจัดกิจกรรมวันแห่งความรัก พิธีจดทะเบียนสมรส Happy Valentine Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา มีคู่รักทยอยเดินทางมาจดทะเบียนสมรสกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ทราบว่า ช่วงเช้ามีคู่รักมาจดทะเบียนสมรสแล้วกว่า ยี่สิบ คู่ นอกจากนี้ที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่ ยังมีกิจกรรมรณรงค์เตรียมความพร้อมก่อนมีบุตร สาวไทยแก้มแดงของกระทรวงสาธารณสุข กรมอนามัย ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ โดยมีการมอบของที่ระลึกให้กับคู่รักที่มาจดทะเบียนสมรสด้วย ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวถือเป็นการสร้างความอบอุ่น ความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว ทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้คู่รักรู้ถึงความสำคัญของการจดทะเบียนสมรส เพื่อรักษาสิทธิอย่างสอดคล้องกับหลักสากล ที่ให้ความสำคัญกับความรักที่มีต่อกันของคู่สามีภรรยา